จะเรียกให้ใครช่วยเรียกอ้าปากยังไงก็ปากเปิดไม่ได้ แล้วก็ถึงจะตะโกนยังไงก็ไม่มีใครได้ยินนะคะคือแบบเอาแล้วโดนแล้ว เพราะว่าเคยเป็นแบบนี้มาเมื่อตอนอายุ 20 ค่ะ ประเทศอื่นในยุโรปมีไหมถ้าเป็นบ้านเราก็ฝนเทียมอ่ะเนาะ ดูสิคะถ้าสังเกตดีๆ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ วันนี้นะคะแม่ตามจะมาเล่าเรื่องหลอนๆนะคะ สดๆร้อนๆที่แม่ตามเจอมานะเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานะคะ คือ นะน้องดีน่ามาทุจ่าเหรอมาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนก่อนค่ะมา ไหนมาสวัสดีสิคะไหนทุจ้ายังไง อะทุจ้า ไม่ยอมนะคะ อะทุจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะไม่ยอมค่ะเล่นเล่นเล่น ค่ะคือเมื่อวันที่ 30 สิงหานะคะที่ผ่านมานะแม่ตามโดนมาสดๆร้อนๆค่ะ คือโดนผีอำอ่ะทุกคน กำลังจะเข้านอนนะคะ ประมาณช่วงเที่ยงคืนนะ จ้าทุจ้า กำลังจะเข้านอนนะคะ คืนวันที่ 30 ประมาณเที่ยงคืนนะทุกคน คืนนั้นนะแม่ตามนอนกับน้องดีน่า2 คนนะ ปกติก็พ่อมาร์กก็นอนด้วยเป็นเตียงใหญ่นะคะ แต่คืนนั้นน่ะพ่อมาร์กนอนอีกห้องนึง แล้วทีนี้ปกติแม่ตามก็จะนอน ตรงกลางแล้วก็เยื้องไปทางซ้ายนะคะ กับน้องดีน่าใช่ไหมแม่ตามก็จะนอนฝั่งซ้าย แต่คืนนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงร้อยวันพันปี ร้อยวันพันปีไม่เคยนอนฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวา คืนนั้นแม่ตามก็ย้ายมาอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ริมเตียงเป็นฝั่งที่พ่อมาร์กนอนเนาะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เจอดีแล้วค่ะทุกคนคืนนั้นก็เที่ยงคืนกำลังจะเคลิ้มหลับ กำลังจะเคลิ้มหลับค่ะ โดนกดแขนกดขาค่ะ ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ คือน้องดีน่าเนี่ยหลับไปแล้วนะ แม่ตามก็ยังเคลิ้มเคลิ้ม พอโดน จับแขนจับขาขยับตัวไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนคนจะจมน้ำอ่ะทุกคน แล้วก็ขยับไม่ได้ จะเรียกให้ใครช่วยเรียกอ้าปากยังไงก็ปากเปิดไม่ได้ แล้วก็ถึงจะตะโกนยังไงก็ไม่มีใครได้ยินนะคะคือแบบเอาแล้วโดนแล้ว เพราะว่าเคยเป็นแบบนี้มาเมื่อตอนอายุ 20 ค่ะ ตอนนั้นแม่ตามก็โดนมาครั้งหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ 4-5 ครั้งค่ะ สู้กัน 4-5 ครั้ง เหมือนล็อกตัวเราไว้ค่ะ กดแขนกดขาไม่ให้ขยับได้ จะเอียงหาน้องดีน่าก็เอียงไม่ได้ค่ะ <laughs> นะคะ หลอนเลยอะทุกคน จนตื่นมารู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยเหนื่อยจังเลย ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ คิดว่าตัวเองอะฝันไปค่ะ จนมาเล่าให้พี่เมย์ฟัง พี่เมย์บอกว่าไม่ใช่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่า เหนื่อยอย่างเงี้ย แสดงว่าโดนแล้ว โดนผีอำจริงๆค่ะ ไม่ใช่ฝันไปนะ คือ เขาก็ไม่ได้มาให้ได้ยินเสียงนะมาแค่แบบ เนี่ยค่ะกดไม่ให้ขยับตัวได้เนี่ยค่ะ 4-5 ครั้งอะสู้กันอยู่ ตอนนั้นตัวเองก็ไม่มีสติสตังนะคะเพราะว่าจะท่องนะโมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลยคือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนั้นอะเพราะว่า10 วันก่อนหน้านี้แม่ตาม เสียน้าสาวที่รักไปนะคะเสียน้าอ้อยที่เป็นน้องสาวของแม่นะคะ แกเสียไปได้10 วันละเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะสวดมนต์นะคะ เราไม่มีกระจิตกระใจที่จะสวดมนต์ ก็เลยไม่ได้ท่องนะโมไม่ได้สวดมนต์มา10 วันก่อนหน้าที่จะโดนผีอำนะคะ นั่นแหละก็เลยเจอดีเนาะ แล้วก็ พออยู่ดีๆก็ ประมาณ5 ครั้งอ่ะ5 รอบสู้กันอยู่จนเหนื่อยคิดว่าตัวเองฝันไปพอวันรุ่งขึ้นตื่นมาคือเหนื่อยมากๆเลยอ่ะเพลียมากเลยเหมือนไม่ได้นอนแล้วก็เหมือนกับคนจะจมน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำกระเสือกกระสน เหนื่อยมากไม่มีแรงวันรุ่งขึ้นไปเจอพี่เมย์เล่าให้พี่เมย์ฟังบอกว่าเมื่อคืนอ่ะฝันร้าย <laughs> เมื่อคืนอ่ะฝันร้ายฝันว่าโดนผีอำ พี่เมย์บอกว่าไม่ใช่แล้วอันนั้นอ่ะคือโดนแล้วแหละโดนผีอำจริงๆแล้วค่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปหาเห็ดกันเนาะ ก็พี่เมย์ทักตลอดว่าให้หา พระมาแขวนนะคะเสียงดังจังเลยหาพระมาแขวนไว้อะไรเงี้ยก็ตามก็ได้พระมาแขวนไว้ละ แล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนค่ะแล้วก็เอาพระมาไว้ ใกล้ๆที่นอนนะคะ หลังจากนั้นก็หลอนเลยค่ะทุกคนจนถึงวันนี้ก็ยังไม่กล้านอน ก็ต้องเปิดไฟนอนไว้3 คืนแรกต้องให้พ่อมาร์กมานอนด้วยทุกคืนค่ะคือกลัวมากๆเลยทุกคนไม่เคยเจอนะ มาอยู่อังกฤษ10 ปีก็เพิ่งจะเจอเนี่ยค่ะ เพิ่งจะโดนผีอำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะดีน่าระวังนะคะ ระวังเลย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่า มีทุกที่ไม่เอาเข้าปาก <laughs> ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าผีอำนี่ก็คือ ผีเจ้าที่เจ้าทางนะคะมาแบบมาหยอกล้อมาอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ มาดีนะมาหยอกล้อนะ หรือว่า ใครรู้ว่าเพราะอะไรนี่ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าทำไมถึงโดนผีอำนะเพราะว่าก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่าอังกฤษก็มีก็เจอก็จะ เจอแบบนี้นะ <laughs> ต่าง ก็หลอนเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่า ก็เราก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้เขานะคะให้เขาคุ้มครองเราถ้า เขามาดีก็คงมาหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณย่าออกไปหาคุณย่าค่ะไปรับคุณย่าไปดื่มกาแฟนะคะเดี๋ยวตามไปเล่าต่อเนาะเล่าต่อข้างนอกค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันค่ะสวยจังเลย ขึ้นอยู่หน้าบ้านคน สวยนะดีน่าสีม่วงค่ะลูก Purple flower ดอกอะไรใครรู้บอกทีนะคะ สวยจังเลย ค่ะเมื่อตอนอายุ 20 ช่วงนั้นตามก็เคยโดนครั้งหนึ่งเคย โดนผีอำที่เมืองไทย แต่ตอนนั้นเขามาไม่ได้ เขามาทั้งเสียงมาทั้งแบบเราได้ยินอ่ะ เราก็นอนตอนหัวค่ำโพล้เพล้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นไปบ้านอานะ ไปเที่ยวบ้านอาที่แปดริ้วที่ฉะเชิงเทราแล้วก็ ไม่มีใครอยู่บ้านตอนนั้นก็พากันตามก็กำลังจะกวาดบ้านแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะคะเอากระถางธูปที่เป็น กล่องน้ำพลาสติกอะหน้าบ้านเขาไปทิ้ง แล้วก็ยังไงไม่รู้ไปกวาด ไม่รู้เรื่องนะตอนนั้นก็ยังอายุยังไม่เยอะ กวาดทิ้งหมด แล้วพอทีนี้อยู่ดีๆก็ง่วงนอนแม่กับอารู้สึกว่าเขาจะออกไปซื้อของในเปิดท้าย ซื้อกับข้าวตอนเย็น พอตามเผลอหลับไปเท่านั้นแหละโอ้โหได้ยินเสียงค่ะเขามา กระโดดข้ามเราอ่ะ เด็กน้อย กระโดดข้ามกระโดดเหมือนเขาเล่นกระโดดยางอ่ะ แต่ว่า ได้ยินเสียงด้วยแล้วก็ลมวูบวาบวูบวาบพัดผ่านตัวเราอ่ะ แล้วก็มาทั้งเสียงด้วยนะ เสียงพ่อกับแม่เขาบอกว่าอย่าไปแกล้งพี่เขาลูก โอ้โห ตอนนั้นแบบ ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองก็จะพยายามท่องนะโมนะโมอะไรอย่างนี้นะ นานอยู่เหมือนกันค่ะเขาทำอยู่แบบขยับตัวเองไม่ได้เหมือนคนจะจมน้ำอ่ะเหมือนโดนทับโดนอำอ่ะเขาเรียกผีอำไงคะ แล้วพอสักพักนานมากเลยอ่ะพักใหญ่ ๆ เลยแม่กับอาก็กลับมาตอนนั้นค่ะ ก็เลย เขาเรียกก็เลยเงียบไปเขาก็หายไป ดูฟ้าของอังกฤษนะคะ ทุกคนมันจะมีแบบเหมือนเขาพ่นฝนหลวงอ่ะ ทุกวันอ่ะ วันไหนอากาศดีนะคะ ก็จะมี เขาจะขีดเส้นน่ะ เหมือนเครื่องบินขึ้นไปพ่นควันแล้วก็แบบฉีด แล้ววันรุ่งขึ้นฝนก็จะตกค่ะ ถ้าวันไหนฝนฟ้าใสๆใครรู้บอกทีมันเป็นฝนเทียมหรือเปล่าคะเนี่ย ทำไมมันเป็นแต่ที่สกาบาร่าที่นอร์ทยอร์กเชอร์คะ คนอื่นเขาบอกว่าอยู่ลอนดอนเขาไม่มีนะคะ อากาศเขาไม่ได้แบบ เปลี่ยนทุกวันสองวันอย่างนี้นะ ที่นี่นะคะ วันไหนแดดออกวันหนึ่งสองวัน วันรุ่งขึ้นฝนก็จะตกแล้วค่ะ ก่อนที่วันฝนจะตกนะคะ ก็จะมี ไอ้เส้นแบบนั้นนะคะเขาก็จะพ่น เต็มไปหมดเลยค่ะนะ ไม่รู้ว่าตามคนเดียวหรือเปล่าที่สังเกตถ้าใครเห็น บอกหน่อยนะ ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะ คนที่อยู่เมืองนอกจาก เมืองสกาบาร่านี่มีไหมคะ ภาคอื่นของอังกฤษนี่มีไหม ประเทศอื่นในยุโรปมีไหมถ้าเป็นบ้านเราก็ฝนเทียมอ่ะเนาะ ดูสิคะถ้าสังเกตดีๆ Beautiful flower, Daddy.
He has long legs, big feet like Daddy.
<laughs>
Long arms.
It was sporty like that.
มุ่งหน้าไปทะเลนะคะ พาคุณย่าไป ดื่มกาแฟนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนพอหลังจากเหตุการณ์ที่ตามโดนผีอำนะ 2-3 วันแรกนี่คือแบบ กลัวจนแบบ ให้พ่อมากลับมานอนด้วยกันเลย <laughs> แล้วตอนนี้ก็ต้องสวดมนต์ทุกวันแล้วค่ะ แล้วก็ เปิดไฟนอน นอนแล้วก็แผ่ บางทีเขาบอกว่าในเน็ตเขาบอกว่าเวลาเราโดนผีอำนะคะ ก็คือผีบ้านผีเรือนเขามาหยอก มาหยอกมาเย้าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ หรือไม่เราก็นอนผิดที่ผิดทางที่ที่เราไม่เคยนอนมาก่อนมันก็จริงนะ แต่ถ้าใครรู้เหตุผล ถ้ามีเหตุผลอื่นก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงโดนผีอำนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ตามก็ไม่ลบหลู่แต่ตามก็เชื่อนะว่าโลกนี้มีจริงมันไม่ใช่มีแค่เราหรอก นะคะ นี่ค่ะดูวิวดูใกล้ๆนะคะเนี่ย ฉีดขึ้นไปซะแบบ สุดล่าฟ้าเขียวเลยค่ะ ฝนเทียมเนาะ ไม่ใช่รอยเครื่องบินนะคะ ฝนเทียมหรือเปล่าใครรู้บอกทีนะคะ แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยทุกคนเนี่ยขึ้นริมเขาเนี่ย แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยดีน่าของชอบอยู่เลยค่ะ ของชอบดีน่าเลยค่ะดู เขานะแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย แบบนี้ <laughs> ไปต่อค่ะ ยังไงคลิปนี้ตามขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝาก Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดีนะ